ท่านที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้จะเป็นการแจ้งผลการสอบงานเกษตรประเภททุเรียนนะครับ ซึ่งก็ทำการทดสอบการปลูกทุเรียนมาเนี่ยปีกว่านะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้า 2 ปีนะครับ ผลปรากฏว่าสอบวิชาเกษตรประเภททุเรียนไม่ผ่านนะครับ ทำให้โคกทุเรียนนั้นกลายพันธุ์นะ โคกทุเรียนกลายพันธุ์ยังไง มาติดตามดูในโอกาสนี้ท่านครับ นี่ที่ท่านเห็นนี่คือซากของต้นทุเรียน มีเป็น 10 กว่าต้นทีเดียว <laughs> เอามามัดไว้เป็นบทเรียนนะ เป็นคติเตือนใจว่าสอบทุเรียนไม่ผ่านนะครับ โคกทุเรียนกลายพันธุ์ <laughs> ที่เห็นนี่เรียกได้ศัพท์ใหม่ว่าโคกทุเรียนกลายพันธุ์นะครับ นี่คือมันไม่ผ่านนะครับ เห็นแต่ต้นตอนะครับ เมื่อทุเรียนกลายพันธุ์มันกลายเป็นอะไร มันก็กลายเป็นมะม่วง นี่มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เอามาแทนที่โคกทุเรียน นอกจากจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็มีถั่วนะครับ เพราะฉะนั้นโคกทุเรียนโคกนี้กลายเป็นมะม่วงผสมกับถั่วฝักยาวนะครับ <laughs> นะ นี่แหละโคกทุเรียนกลายพันธุ์ โคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกที่สอง โคกนี้ก็กลายเป็นถั่วฝักยาวนะ กำลังจะมีช่อดอกออกมานะครับ นี่นอกจากจะมีถั่วฝักยาวแล้วก็มีว่านหางจระเข้รอบๆนะครับ <laughs> นี่คือโคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกที่สองครับ โคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกที่สาม อันนี้เพียงแต่สันนิษฐานไว้ว่ามันอาจจะไม่รอด หรือจะรอดก็ไม่แน่เหมือนกัน นี่คือต้นทุเรียนต้นนี้ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ แต่ว่าเป็นการรักษาประโยชน์ของโคก <laughs> เป็นการรักษาประโยชน์ของโคกนะครับ ก็เลยเอาแตงเนี่ย เอาแตงมาปลูกไว้เลย ล้อมรอบทุเรียนนี่แหละ <laughs> เผื่อว่ามันตายไป เราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากโคกตรงนี้นะครับ นี่ก็มีฟักทอง อยู่ตรงนี้เป็นฟักทองนะ ถัดมานี่เป็นแตงนะครับ นี่แตงนะ เนี่ย แตงนี่ก็กำลังออกผลนะ เห็นไหม นี่เริ่มมีลูกแล้วนะครับ กำลังมีลูกแล้วนะ มีลูกเยอะเลยนะแต่ด้านในใบมันบังนะครับ นี่มองไม่เห็นนะดูที่ว่าลูกไหนบ้าง อันนี้ก็ลูกโค้งงอนะครับลูกโค้งงอ ทีนี้ อันนี้โตหน่อยลูกตัวนี้โตหน่อยนะครับ อันนี้ลูกไม่สมบูรณ์หยิกๆงอๆนะครับ อันนี้คือ ลูกนั้น ใหญ่หน่อยนะครับ นี่คือโคกทุเรียนโคกที่3เป็นโคกทุเรียน กลายพันธุ์ <laughs> จากทุเรียนที่อยู่ด้านในโน้นแล้วก็มี ฟักทองมีแตงล้อมรอบนี่คือ โคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกที่3ที่4โคกนี้กลายเป็นอะไรผสมผสาน <laughs> มีทั้งมะละกอมีทั้ง มะขามอันนี้มะขามหวานนะครับ มีทั้ง อ้อยนะครับ อ้อยก็มีนะโคกนี้ผสมผสานเยอะ นะทุเรียน นี่เห็นแต่ทุเรียน พื้นบ้าน ตายยืนอยู่นี่ยังไม่ถอนออกนะครับนะ ส่วนทุเรียน หมอนทองนั้นถอนต้นไปแล้วนะ นอกจากจะกลายพันธุ์เป็น ผสมผสานทุเรียนแล้วโคกนี้ ยังมีองุ่นด้วย <laughs> นี่องุ่นนะ นี่องุ่นนะ เนี่ยเอาองุ่นมาใส่ด้วยที่โคกทุเรียนตรงนี้นะครับ นะ ส่วนนี้ ด้านล่างขององุ่นนี่ <laughs> ยังมีถั่วนะ ถั่วลันเตานี่ เพิ่งจะเพาะถั่วลันเตาลงไปนะครับยังไม่ทันงอกนะครับ นี่ก็คือ โคกทุเรียนกลายพันธุ์ โคกที่4นี่ก็มีมะละกอเนี่ย ต้นใหญ่เอาลูกเก็บไปหมดแล้วนะด้านล่างก็จะมีอ้อยมี อันนี้ก็เป็นมะขามนะโคกนี้มะขามขึ้นมาแทนที่นะ แล้วที่เห็นอยู่นี่ นี่ก็เป็นฟักแฟงนี่นะกำลังงอกขึ้นมานะครับ นี่คือ โคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกที่5ครับ โคกที่6นี่ทุเรียนยังมีอยู่นะนี่2ต้นเนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่เติบโตมันยังนั่งอยู่กับที่นั่งแท่นอยู่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะนั้นก็เอา พืชอื่นมาปลูกนะตรงโน้นเป็นฟักแฟงนะครับ นี่ก็เป็นมะเขือ <laughs> เป็นมะเขืออันนี้เป็นแตงนะครับ แตงนี่เมล็ดมันเศษเหลือแล้วมาไว้ตรงนี้นะครับนี่งอกขึ้นมานะครับ เนี่ย ทีนี้อันนี้ก็เป็นทุเรียน พันธุ์พื้นบ้านยังไม่ตายสักทีเดียวยังมียืนอยู่นะครับ นะถัดไปนั้นก็จะเป็นมะม่วง เป็นมะม่วงเป็นมะละกอ ยังมีไม้สักทองด้วย มีอ้อย มีไม้สักทองนะครับ เห็นไหม โคกทุเรียนโคกนี้กลายพันธุ์เป็นสารพัดพืช <laughs> โคกทุเรียนโคกที่ 7เป็นอะไรบ้าง ที่เห็นตรงกลางนั้นเป็นมะม่วงนะครับ นี่มีช่อดอกด้วยนะครับ มีช่อดอกด้วยนะ นอกจากมีมะม่วงก็จะมีมะเขือ มีมะเขือ มีว่านหางจระเข้ มีต้นสักทอง อันนี้มีต้นเสียนท้อ ต้นเสียนท้อ <laughs> นี่เป็นผักกะเพรานะครับ นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับ เห็นไหม ไอ้ทุเรียนกลายพันธุ์ตัวนี้เป็นพืชสารพัด <laughs> ส่วนต้นทุเรียนนั้น เมื่อก่อนตรงนี้จะปลูกทุเรียนเป็นสามต้นนะ เป็นแฝดสามนะ เป็นตรงนี้รู้สึกเป็นโคกที่ปลูกก่อนเพื่อนนะตรงนี้นะ แต่ว่าตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้วนะครับ นี่เป็นโคกที่เท่าไหร่แล้ว โคกที่ 6นะครับ นี่โคกที่ 6 โคกที่ 7นี่ก็กลายพันธุ์เป็นมะม่วง แล้วก็เป็นมะละกอนะครับ ส่วนตัวทุเรียนยังมีอยู่นี่ <laughs> มีอยู่นะครับ ก็ไม่พัฒนา นั่งอยู่กับที่นะครับ นี่โคกที่ 8 โคกนี้ก็เป็นมะม่วงขึ้นมาแทน แล้วก็เป็นมะละกอกำลังโตนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยกำลังแตกยอดไปเลย เนี่ยมะม่วงตอนมาไว้ตรงนี้นะ เป็นโคกทุเรียนกลายพันธุ์ โคกนี้ โคกทุเรียนโคกนี้ นี่ <laughs> ยังอยู่นะต้นนี้นะ ยังอยู่นะ เชื่อว่ามันน่าจะรอด เพราะว่ามันทุเรียน 20 กว่าต้น ต้นที่เหลือคือต้นนี้ที่เห็นว่ามันสมบูรณ์มากกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ย นะ สมบูรณ์มากกว่าเพื่อนตัวนี้นะ เนื่องจากว่าเอาน้ำยาป้องกันเชื้อรามาพ่นก็เลยมองเห็นเป็นสีม่นๆนั่นนะครับ เอาอันนี้ก็กันไว้เหมือนกันนะ มีอะไรขึ้นมาบ้าง มีตะไคร้บ้าง มีว่านหางจระเข้ มีมะละกอ นี่มะละกอ มะละกอนี่เม็ดมาหว่านมันงอกขึ้นมาเอง แล้วก็มีมะเขือนะครับ อันนี้คือสภาพของโคกทุเรียนอีกโคกหนึ่ง จึงเห็นต้นนี้แหละที่มันทำให้ชื่นใจนิดหนึ่งนะครับ ทุเรียนโคกนี้ โคกนี้ก็กลายพันธุ์ <laughs> เป็นมะม่วงกันมานี่ออกลูกด้วยนะ ปลูกปีเดียวนั่นเนี่ย ปลูกปีเดียวนั่นออกลูกเลยเนี่ยนะ เนื่องจากซื้อต้นพันธุ์มาต้นใหญ่นะครับ นอกจากทุเรียนโคกนี้จะกลายเป็นมะม่วงแล้วก็เป็นมะละกอด้วยนะ มีมะละกออยู่แทรกตรงนั้นนะ แล้วด้านในนั้นก็จะเป็นมะเขือหนึ่งต้น ถัดมานี่ก็จะเป็นอะไร <laughs> เป็นต้นแค ต้นแคต้นนี้แหละ ตอนแรก ผู้ขายบอกว่าเป็นแคแดงแต่มาปลูกแล้ว มันกลายเป็นแคขาว <laughs> นี่ก็เป็นโคกทุเรียนกลายพันธุ์อีกโคกหนึ่งนะครับนี่ โคกทุเรียนโคกนี้ ต้นตอทุเรียนหายไปแล้วนะ ก็เหลือแต่ มะละกอเนี่ย <laughs> นะ มีมะละกอก็มีมะม่วงนะนี่โคกนี้นะครับ นี่เป็น โคกทุเรียนกลายพันธุ์เช่นกันนะครับมาดูโคกทุเรียนกลายพันธุ์โคกสุดท้าย <laughs> อันนี้ มันยังเหลืออยู่สองต้น แต่ว่ามันไม่โตเท่าที่ควรนะครับ นี่ ไม่โตเท่าที่ควรนะ นี่ มีอยู่สองต้นโคกนี้ นอกจากจะมีโคกทุเรียนมีทุเรียนอยู่สองต้น ยังไม่ถอนออกคิดว่าเผื่อมันรอด <laughs> คิดว่ามันเผื่อมันรอดนะครับ แล้วก็มีต้นอะไรขึ้นมาต้นก้ามปูขึ้นมาเห็นไหมก้ามปูนี่ เนื่องจากว่าเอาดินใบก้ามปูมา โรยตรงนี้มันก็เลยมีต้นก้ามปูขึ้นมาเห็นไหมนะต้นมันเริ่มเลย <laughs> นี่มันก็จะกลาย โคกทุเรียนตรงนี้อาจจะกลายเป็นโคกต้นก้ามปูก็เป็นได้ <laughs> ที่เป็นโคกสุดท้ายท่านสรุปว่า
จะมาครับ
มันเป็นเพราะอะไรทุเรียนจึงสอบทุเรียนไม่ผ่านนะครับ มันมีหลายสาเหตุถ้าจะพูดถึง ปุ๋ยหรือก็ไม่น่าจะใช่ นะ จะพูดถึงเรื่องของ ดินหรือไม่มีปุ๋ยหรือ ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามีเครื่องมือในการวัดค่าของดิน พร้อมทีเดียวนะครับ ทีนี้ ได้ข้อสันนิษฐานสุดท้ายบอกว่าที่มันไม่งอกงามมันน่าจะเกิดจากดินมัน แข็ง น้ำไม่ลงเนี่ย ทำไมจึงสรุปอย่างนั้นเพราะว่ามาดูจากต้นอันนี้ นะครับ ต้นละมุดเนี่ยนะ ต้นละมุดต้นนี้ก็ เดิมทีมันก็นั่งแท่นอยู่กับที่มันไม่งอกไม่เงยมันไม่แตกยอด เสร็จแล้ว เห็นว่าดินมันแข็งเอาดินลงเอาน้ำลงเนี่ยเอาน้ำลงโคนเนี่ย นะมันไม่ซึมมันเป็น ดินแข็งเป็น หัวกะโหลกทีเดียวแหละฮะก็เลยเอาเสียมมา ขุด พรวนงัด ให้มันดินหลวมนะให้มันหลวม พอเอาเสียมมาขุด แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปให้มันซึมลงไปในนี้นะครับเนี่ยที่มี ต้องมีพืชในตะไคร้ล้อมรอบนะครับ เอา น้ำลง พอน้ำลงปุ๊บได้2 อาทิตย์เท่านั้นแหละ มันแตกยอดเลยเห็นไหมเนี่ย มันแตกยอดเลย เนี่ย นี่มันแตกยอดนะอันนี้เป็นต้น ละมุดนะต้นละมุด ที่เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็เลยเกิดข้อ สะกิดใจขึ้นมาว่า หรือว่าไอ้ทุเรียนที่มันไม่โตนี่เป็นเพราะว่าดินมันแข็งด้านล่างน้ำไม่ซึมลงไปถึงรากของมัน ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยเอาเสียมมา พรวนดินรอบๆโคนนี่เลย นี่รอบๆโคนนี่เลย แล้วก็เอาน้ำลงนะครับ ลองดูว่ามันจะ ได้ผลเหมือนกับ ต้นละมุดหรือไม่นะครับ นี่ครับนี่ก็คือผลของการทดสอบวิชาเกษตรประเภททุเรียน <laughs> ไม่ผ่านนะครับนะ แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่ามัน รอดสักต้นหนึ่งนี่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะว่ารอดต้นเดียวก็คงจะได้ ผลผลิต มากทีเดียวนะครับครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ จากการปฏิบัตินี่แหละ จะเป็นความรู้ที่มั่นคงและถาวรแล้วก็ เป็นบทเรียนที่เราจะนำไปพัฒนาต่อไปครับนี่คือสารสวนชนชิด นำมาเรียนฝากเป็นเคารพ ถ้าท่านที่ ทำอะไรก็ตามถ้าเกิดว่ามัน ไม่ผ่านก็ ไม่ต้องน้อยใจนะครับ นำที่ผ่านมานั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อศึกษาและก็พัฒนาสืบไปครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ